สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้มีที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะนี่คือบริษัทออโต้แกลลี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen นะคะ ตัวนี้เป็น Ranger Stormtrak นั่นเองค่ะ ใหม่ล่าสุดเลยเนาะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก็ราคาตัวรถนะคะ ขับ สอง นะคะ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีด รุ่นนี้ค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท แต่รุ่นนี้ค่ะที่เก่งกี้พามาพี่ๆได้ชมกันลูกค้าเลือกติด roller shutter มาด้วยนะคะ มาจากโรงงานเลยนะ ราคาตัวรถจึงบวกเพิ่มค่ะ ห้าหมื่น บาทนะคะ สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง รุ่นนี้เขาเป็นเครื่องยนต์นะคะ พี่ๆค่ะดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมนะคะ รอบคันนะคะว่าวันนี้ มีอะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้นั่นเอง ด้านบนค่ะอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ตัวนี้มีมาแล้วนะคะ จากโรงงานสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะพี่ๆขาและก็กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะแล้วก็โลโก้ค่ะเป็นสีทองนะคะ ลมๆนิดนึงเนาะแล้วก็มีกล้องนะคะ เพราะตัวนี้ค่ะเป็นตัวเอ่อ มีนะคะท็อปสุดของขับ สอง นั่นเองมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และที่กระจังหน้านะคะ เป็น signature เลยสำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะ ไม่เหมือนใครเลย เขาก็จะมีตัว เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นั่นเองนะคะสำหรับตรงนี้ ไฟหน้าค่ะก็จะเป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติรวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตานะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติรวมถึงระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ มีไฟ Daytime ค่ะ Running Light นะคะตัวสีแสงสีขาวค่ะแล้วก็กันชนหน้าค่ะเป็นสีดำเงานะคะ มาจากโรงงานเลย และ signature สำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะ เขาจะเป็นสีดำและตัดด้วยคลิปสีแดงแบบนี้ค่ะ รวมถึงกันชนด้านหน้าด้วยนะแบบนี้เลย ชายกันชนเป็นสีเงินนะคะตะขอลากจูงคู่หน้าค่ะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ระบบด้านหน้าของน้องเขานะคะ ก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเองนะคะ มีระบบ lane keeping ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ และด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะสีดำเงาค่ะ ขนาด สาม นิ้วแบบนี้ค่ะ จากโรงงานและล้อแม็กค่ะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะ ตัวแม็กค่ะเป็นสีดำเงานะคะ และตัดด้วยสีแดงเวลาล้อวิ่งแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวสีแดงตัวนี้จะตัดกับตัววงล้อที่เป็นสีดำเงา ขนาดรอบวง ยี่สิบ นิ้วนะคะ จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะและแก้มข้างตัดด้วยสีดำเงานะคะ ครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีดำเงา ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ มีระบบ Blind Spot ด้วยนะคะ แจ้งกระพริบเวลามีรถวิ่งมาด้านข้าง สำหรับราวหลังคาอีกหนึ่งเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Stormtrak ค่ะอเนกประสงค์มากๆสามารถปรับนะคะทำเป็น rack หลังคาได้เลยนะคะตัวนี้เวลากางเต็นท์หรืออะไรอย่างเงี้ยพาดของนะคะขนของสัมภาระก็คือสายแคมปิ้งบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะรุ่นนี้กันสาดค่ะเป็นกันสาดแท้นะคะของทาง Ford สี่ชิ้นแบบนี้เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นั่นเองระบายความร้อนจากห้องโดยสารความเข้มของฟิล์มค่ะสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะรอบคันต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ มือเปิดค่ะตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะ แล้วก็อะคริลิกค่ะเพจอักษรคำว่า Stormtrak นะคะเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงนะคะมีมาจากโรงงานบันไดข้างค่ะสีดำล้วนแบบนี้ทั้งชิ้นเลยร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นและที่เห็นอยู่นะคะเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างค่ะสำหรับรุ่น Stormtrak จะเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะรอบคันแบบนี้เลย แล้วก็ sport bar ค่ะ ตัวนี้ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะคะอเนกประสงค์อีกเช่นกันสามารถปรับได้นะคะมีล็อกนะคะให้พี่ๆล็อกปรับตามความยาวของสัมภาระที่เราขนด้านบนนั่นเองนะคะและตัวนี้อย่างที่แจ้งไปค่ะราคาตัวรถบวกเพิ่ม ห้าหมื่น บาทค่ะนั่นก็คือตัวเปิดปิดนะคะฝาท้ายนั่นเองตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะจากโรงงานตัวชิ้นงานเขาเป็นสีเงินแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเวลาเปิดค่ะสามารถเปิดได้ถึงสามที่ด้วยกันนะคะที่รีโมทค่ะ double click นะคะก็สามารถเปิดได้นะคะแบบนี้เลยแล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะนั่นก็คือที่ฝาท้ายนั่นเอง ฝาท้ายเป็น Easy Lift ด้วยนะคะพี่ๆมีน้ำหนักเบาเนาะเหล็ก Torsion Bar ผ่อนแรงนี่ค่ะอีกหนึ่งที่นะคะที่สามารถเปิดปิดได้ท้ายกระบะเขาจะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้นะคะแล้วก็กระบะ liner นะคะเป็นแบบเรียบลอนเรียบแบบนี้เลยนะคะเวลานั่งก็ไม่เจ็บก้นเลย นี่แล้วก็ไฟเบรกค่ะดวงที่สามนะคะโลโก้ Ford ค่ะขนาดใหญ่นะคะสีทองรมดำเหมือนกันนะคะเหมือนตรงกระจังหน้า กล้องถอยหลังนะคะปั๊มคำว่า Ranger กันชนท้ายสีดำเงานะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะถอยหลังสี่จุดนั่นเองบันไดเหยียบด้านข้างขอโทษค่ะเซ็นเซอร์มีทั้งหมดหกจุดนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะคะสำหรับภายใน ห้องโดยสารข้างในค่ะพี่ๆค่ะ แน่นอนค่ะเอกลักษณ์รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสีดำและตัดด้วยสีแดงนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังตะเข็บด้ายสีแดงนะคะเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางนั่นเองนะคะมีปรับดุนหลังอย่างนี้ด้วยอ่า แล้วก็สำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะมีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะคะแล้วก็หน้าปัดดิจิตอล นะคะตัวนี้ก็ สิบสองจุดสี่ นิ้วเป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยเก่งกี้ข้ามไปสำหรับอีกหนึ่งที่ค่ะเมื่อกี้สองที่แล้วเนอะที่เปิดปิดฝาท้ายนะคะอีกหนึ่งที่ค่ะก็คือจะเป็นตรงนี้นี่นะคะสามารถกดตรงนี้ได้ควบคุมตรงนี้ได้เนาะ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ พร้อมกับ เอ่อ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุสำหรับ แอร์ ค่ะ ก็เป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาอิสระด้วยค่ะ มี Wireless Charge นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C และเป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ สิบ สปีด ตัวนี้เกียร์ไฟฟ้าค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วย แล้วก็ระบบนะคะ ช่วยจอดอัจฉริยะ สามารถจอดได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็มีถอยนะคะ เข้าจอด จอดเทียบข้างนะคะ แล้วก็ออกจากเทียบข้างนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกเม็ดเงินจริงๆค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่ๆท่านใดค่ะ ถ้าสนใจสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถจับจองได้แล้วนะคะ เป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนกับเก่งกี้ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้ว ด้านล่างเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ และยังเข้าไปรับชมนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในรุ่นอื่นๆนะคะ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดมีอะไรตกหล่นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางขึ้นไว้ให้แล้ว วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย